วันพุธที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เวลา 7 นาฬิกา ณ บริเวณประตู 4 ประตู 2 และประตู 1 ได้มาถ่ายทำการเข้าแถวเคารพคุณครูในตอนเช้าเมื่อมาถึงบริเวณประตูโรงเรียนครับ ซึ่งนักเรียนก็ทำได้ดีทีเดียว สมกับ เป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกครับ ขอให้รักษาความดีนี้ไว้ให้ยั่งยืนตลอดไปนะครับ เวลา 9 นาฬิกาครับณถนนคอนกรีตหน้าอาคารเรียน 3 นะครับได้มีการซ้อมการเดินแถวสวนสนามของลูกเสือสามัญป .5 และลูกเสือสำรองป .3 นะครับเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วเพื่อที่จะไปร่วมพิธีวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติในวันที่ 1 กรกฎาคม 2517 ต่อไปครับ เวลา 10 นาฬิกาครับณห้องแม่จันหอมครับนายธระอัมพูนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานอาเซียนศึกษาจากโรงเรียนบ้านเมืองแพร่จังหวัดเลยครับซึ่งมีนักเรียนชั้นอนุบาล 2.1 จัดการแสดงต้อนรับคณะด้วยครับคณะศึกษาดูงานได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้รับความรู้ใหม่ๆการงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เวลา 8:40 น.ณ ห้องส่งโทรทัศน์เพื่อการศึกษาในช่วงนั่งสมาธินักเรียนเจ้าหน้าที่ก็มานั่งสมาธิกันอย่างสงบนะครับในโอกาสข้างหน้าจะไปเยี่ยมดูในแต่ละห้องเรียนนะครับ ก็ฝึกสมาธิกันให้คุ้นเคยนะครับให้เคยชินด้วยนะครับ และในเวลา 9 นาฬิกานะครับณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสังคมและศิลปะนะครับได้จัดงานวันสุนทรภู่และต่อต้านยาเสพติดโลกโดยมีว่าที่ร้อยตรีนิพัฒน์พ่วงพร้อมรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีครับและได้มีการมอบรางวัลชนะเลิศในการประกวดกิจกรรมประเภทต่างๆอาทิเช่น การ คัดลายมือการเรียงความการวาดรูประบายสีให้รางวัลได้รับรางวัลกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวครับ จากนั้นนะครับก็เป็นการแสดงรำบนเวทีเป็นพิธีเปิดนะครับของนักเรียนชมรมนาฏศิลป์ต่อด้วยการแสดงของคุณครู แล้วก็มีการประกวดการแต่งกายเลียนแบบ ละครวรรณคดีของสุนทรภู่มีการกล่าวสุนทรพจน์ เสร็จสิ้นแล้วก็รับรางวัลกันการงานก็ลุล่วงไปได้ดีนะครับดังวัตถุประสงค์ของการจัดงานครับ วันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 นะครับ เวลา 9 นาฬิกา ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี ก็ได้มี พิธีประดับเข็มสามารถให้กับนักเรียนโครงการเสริมทักษะวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ โดยมีนายธีระอ่ำพูนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีนะครับ ก็ได้ มีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่สอบได้ลำดับ 1-10 ในการเข้าโครงการนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมตามฐานการเรียนรู้ของในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 7 ฐานด้วยกัน ซึ่งจัดในห้องพิเศษต่างๆของโรงเรียนอาทิเช่น ห้องนาฏศิลป์ ห้องสมุด ห้องอาเซียน ห้องแม่จันหอม และห้องเรียนสีเขียวครับ และเช่นเดียวกันนะครับอีกสถานที่หนึ่งที่จัดกิจกรรมก็คือในอาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินีนั่นเอง เป็นการจัดฐานการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .3 จำนวน 7 ฐานการเรียนรู้เช่นเดียวกันครับนักเรียนปฏิบัติได้ครบถ้วนทุกฐานนะครับได้รับความรู้ใหม่ๆอย่างน่าจดจำครับการงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับ วันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9:30 น.ณ ห้องส่งโทรทัศน์เพื่อการศึกษาครับ คุณครูบุษกรตั้งจิตธรรมได้นำนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1.6 มาชมภาพยนตร์ วิทยาศาสตร์เรื่องกำหนดโลกนะครับ ผ่านทางเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ทั้งระบบภาพและเสียง นักเรียนตั้งใจและรับความรู้ใหม่ๆกันอย่างเพลิดเพลินทีเดียวครับ วันอังคารที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกาครับ ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับ คณะลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับเข้าร่วมกิจกรรมสวนสนามและกล่าวปฏิญาณตนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2557 ครับ คณะลูกเสือได้ปฏิบัติกิจกรรม อย่างเข้มแข็งอดทนและมีระเบียบวินัยครับขอรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไปนะครับ ขอจบการนำเสนอการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ